ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox Blox Fruits นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่ใน ID ของคุณคอนเนอร์นั่นเองนะครับ คุณคอนเนอร์ให้ ID มารีวิวนั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่าลืมไปกดติดตามคุณคอนเนอร์ลิก99 ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผลมังกร rework นั่นนะครับเขาทำอะไรมานั่นเองนะครับ ก็ไปดูอันดับแรกนะครับที่ผมเห็นเลยก็คือ จะเป็นการโจมตีธรรมดานั่นเองนะครับ นี่ไงนะฮะ ดูดิครับโคตรเท่ไปเลย <laughs> ซึ่งก็ข่วนเป็นการข่วนที่ สร้างนะครับเปลวไฟนะครับ เปลวไฟที่เหมือนกับคมดาบเป็นกรงเล็บนั่นเองนะครับทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับ ข่วนนะครับ อย่างกับผมมีดาบประจำตัวที่เป็น saber อะไรอย่างนี้นะฮะเป็น saber แบบติดตัวตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับ ย่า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 นะครับโอเค มันเท่มากเลยนะ ครับอยากให้ทุกคนต้องลองดูนะ <laughs> โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดู skill Z กันเลยดีกว่านะครับ skill Z นั้นก็จะเป็นการครับที่เรารวบรวมพลังนะครับ เหมือนพลังคลื่นเต่าเลย แล้วก็ทำการปล่อยออกไป นี่ไง <laughs> ค่อนข้างแรงเลยนะฮะ เท่มากนะฮะ เหมือนกับพลังคลื่นเต่าไปเลยนะฮะ โอเคไหนขอลองอีกรอบหน่อย ย่อ นี่ไง ระเบิดอลังการมากเลยนะฮะ ชิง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 นะครับ พลังคลื่นเต่า <laughs> ไม่ใช่ละอันนี้มันพลังมังกรนะฮะ โอเคนะครับ เรามาดู skill นะครับ skill ต่อมาเลย skill ต่อมาก็จะเป็น skill X นั่นเองนะครับ skill X ที่ เป็นการนะครับ เราการแบบให้เรานะครับ พุ่งนะฮะ พุ่งเข้าไปจับศัตรูแล้วก็ทำการทุ่มนั่นเองนะครับ เป็น skill ที่เท่ไม่เบาเลยนะครับ แต่เมื่อกี้มันน่าจะไม่ติดนะ มันติดเขาก็เลยไม่เห็นความเท่นะฮะเดี๋ยวลองอีกรอบแล้วกันนะครับ พุ่งไปเลย แล้วก็จับทุ่ม บูมนะฮะ โอเคมาเท่มากเลยนะครับ ซึ่งแต่ละ skill ก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะ แล้วก็เท่มากนะครับ ตอนที่รีวิวมาใหม่เนี่ย โอเค ขอจับอีกรอบ skill X ย่า จับทุ่มไปเลย นี่ไง ฮ่า โอเคนะครับ เรามาดู skill C กันเลยดีกว่านะครับ skill C นั้นทำอะไรนะครับ ก็มาดูกันเลย กด skill C ไปเลยย่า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 นะฮะ ก็เป็นการปล่อยนะครับ เหมือนกับปล่อยลูกไฟแบบรัวๆเลยนั่นเองนะครับ เหมือนกับการยิงปืนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะ cooldown นานไปหน่อยนะฮะ <laughs> มันสู้ skill Z แบบเนี้ยไม่ได้นะครับ มัน cooldown เร็วมากเลย ซึ่ง กว่าเราจะแบบใช้ได้อีกทีก็นานอยู่นะ แต่ว่าก็น่าจะโกงนะครับในการ PVP นะฮะ มันแบบกระจายไปรอบๆเลยนั่นเอง ซึ่งก็เท่ไม่หยอกนะฮะ โอเคนะครับ เรามาดู skill ต่อมาของเราเลยดีกว่านะครับ เป็น skill F นั่นเองครับ ผมจะยังไม่กดใช้ skill V นะครับ เพราะว่า มันเป็นการที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้ว มันคือการแปลงร่างนั่นเองนะครับ ผมจะใช้ skill V ก่อนนะครับ เป็น skill F ก่อนนะครับ ย่านะครับ skill F ก็คือการที่เราบินนั่นเองนะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับเมื่อกี้บินช่วงต้นนะครับ มันจะทำให้เรานะครับ สร้าง damage ให้กับศัตรูด้วยนั่นเองนะครับ โอเคไหนบินอีกรอบเห็นไหมมันจะสร้าง damage ให้กับศัตรูก่อนที่เราจะบินออกไปนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะครับ มันเหมือนกับว่าเอาไปใช้กับ combo ได้ด้วยนะ ซึ่งถ้าใครว่า combo เก่งๆก็น่าจะโหดมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค โอเคนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็มาลอง skill V ของเรากันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ แปลงร่างนะครับ เป็นแบบ มนุษย์นั่นเองนะครับ มนุษย์ครึ่งมังกรนั่นเอง แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนจะ อยากสู้กับผมนะฮะ เดี๋ยวขอ จัดการเขาก่อนนะครับ เราค่อยจะมารีวิวกันต่อ นี่ไง กด โอ้สิ นายเก่งอย่างนั้นเหรอ สู้จริงให้ดูเลยนะฮะ เป็นการรีวิวที่สมจริงมากนะฮะ ผมก็เล่นไม่เก่งนะ แต่ว่า ก็ไม่ยอมแพ้หรอก มาเลย อยู่ไหน อยู่ไหน เอาดิ อาจจะสู้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าผมมันน่าจะเป็นหมัดมังกรอ่ะ ผมเล่นหมัดนี้ไม่เป็นอ่ะ หมัดมังกรมันตอนเนี้ยมันอัปเดตมามันเท่มากดูดิ เห็นปะ โคตรอลังการนะครับ เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยผมไม่ไหวละ เขาแรงมากเลย เสียชื่อผลมังกรไม่ได้ ผมไม่แพ้ no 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 แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้นะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยเขาเข้าไปชิดตัวแล้ว โอ้โห <laughs> ผมตายนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราไปรีวิวกันต่อดีกว่า ผมเป็นคนที่ฝีมือไม่ดีในการเล่น Blox Fruits นั่นเองนะฮะ โอเค ไปกันต่อนะครับ เราก็ เมื่อกี้นะครับ มันเป็นการที่เราแปลงเป็นครึ่งมังกรใช่ปะซึ่ง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการที่เราแปลงเป็นมังกรเต็มตัวนั่นเอง ซึ่งมังกรเต็มตัวนี่นะฮะ มันต้องนะฮะ ทำการเก็บ Fury Meter นะครับ ให้ทำการเต็มหลอดนั่นเอง เป็นสีแดงเต็มหลอดนะ ไม่ใช่สีส้มตรงนี้นะฮะ สีส้มมันจะเป็นการแปลงร่างครึ่งมังกรนั่นเองนะฮะ ก็แบบเมื่อกี้เลย นะครับ โอเค ก็เก็บก่อนนะครับ ผมขอเก็บข่วนๆนะฮะ ข่วนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ มันจะทำการเพิ่ม Fury Meter ให้เรานั่นเองนะครับ ก็จับทุ่มนะฮะ โคตรเท่นะฮะ เป็นอะไรที่เท่มากนะ แล้วก็ยิงเลยนะครับ นี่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  อันนี้เพิ่มได้เยอะเลยเมื่อกี้ แล้วก็นี่ไง การใช้ skill ก็ทำให้เราเพิ่ม Fury Meter นะฮะ ได้เยอะเลย ย่านะฮะ โคตรเท่นะครับ กด F ฟึบ ยิง beam นี่ไง แล้วก็รัวๆๆๆนะฮะ แต่ว่า Fury Meter มันขึ้นยากมากเลย เดี๋ยวผมข่วนเอาดีกว่า มันรู้สึกว่ามีการลดด้วยนะ ถ้าเราแบบ ไม่ข่วนต่อเนื่องนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บ Fury Meter สักครู่นะฮะ เราจะทำการแปลงร่างเป็นมังกรยักษ์นั่นเองนะ จะเป็นอะไรที่เท่มาก ย่านะฮะ เดี๋ยวขอเปิดฮาคิเลยดีกว่า เอาผมเปิดแล้ว <laughs> โอเคมันเปิดอยู่แล้วนะฮะ แขนมันดำอ่ะ ผมนึกว่ายังไม่เปิด แต่ตอนเนี้ย ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ Fury Meter ชิงชิงชิงนะครับ แล้วก็ชิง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 นะฮะ โอเค ยิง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 นะฮะ บูมนะฮะ โคตรแรงนะครับ โอเค อลังการทุก skill นะฮะ น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าไม่น่าคุ้มนะ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนจะมี การแบบดราม่ากันเล็กน้อยเกิดขึ้นใช่ไหมครับวันอัปเดต ก็เห็นอยู่นะ โอเคนะครับ ในที่สุด Fury Meter ของเราก็เต็มแล้วนั่นเองนะครับ ก็มาลองกดกันเลยดีกว่านะครับ skill V เลย ย่า โอ้โหนะครับ เป็นมังกรจีนที่อลังการงานสร้างแล้วนั่นเองนะ ก็เท่นะฮะ มังกรจีนนะ จริงๆมันจะเปลี่ยนเป็น 2 มังกรได้นะครับ แต่ตอนนี้เรามาลอง skill Z ของมังกรจีนดีกว่า ชาร์จนะครับ แล้วก็บูมนะฮะ โอ้โห อลังการมาก โคตรใหญ่นะฮะ โคตรเท่ไปเลยอ่ะ ยิงอีกรอบหน่อย ยิงอีกรอบ บูมนะฮะ แล้วก็ cooldown โคตรเร็วนะฮะ เป็นอะไรที่โคตรสแปมเลย นี่มัน spam man นี่หว่า แล้วก็ skill X เฮ้ย skill X โคตรเท่นะฮะ skill X เป็นอะไรที่เท่มาก มันแบบควงหมุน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 แล้วก็ทำการกระแทกพื้นนั่นเองนะครับ ในอีกรอบหน่อย หมุน บูมนะฮะ โอ้โห โคตรเท่นะฮะ โคตรเท่เลย แล้วก็ skill C หน่อยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อลังการไปหรือเปล่าพี่ โอ้โห มันโคตรอลังการเลยนะฮะ skill C มันเป็นการปล่อยแบบคลื่นไฟอะไรระเบิดรอบๆไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งแบบอลังการจัดนะครับ น่าจะแหลกทีเดียวนะคนอื่น โอเค มาดู skill ต่อมานะครับ เป็น skill F นั่นเองนะครับ skill F ก็คือ <laughs> อะไรเนี่ย หมุนเป็นสว่านเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> มันคือการหมุนแบบสว่านเลยนะฮะ โอ้โห จบแล้วนะฮะ มันคือการหมุนแค่สว่านเลย แล้วก็หมุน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  มันดูตลกหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมขอแปลงร่างกลับก่อนนะ ซึ่งผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ผลมังกรที่เป็น ไม่ใช่สิ มังกรที่เป็นมังกร ต่างชาติ มังกรยุโรปนั่นเองนะครับ มังกรยุโรปเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนร่างนะครับ เปลี่ยนร่างเป็นมังกรยุโรปนะฮะ เราก็ต้องมาที่ shop นะครับ ซึ่งก็เข้ามาที่ Open Shop Fruit ตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ มันก็จะทำการนะครับ ให้เรา swap to west ตรงนี้นะครับ ก็คือ มันจะทำการเปลี่ยนให้เรากลับไปเป็นมังกรตะวันตกนั่นเองนะครับ ก็คือมันเป็นการสลับระหว่างมังกรจีนแล้วก็มังกรตะวันตกนั่นเองนะครับ โอเค ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ Fury Meter จะต้องรีใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวรีใหม่ก็ต้องฟาร์มใหม่นะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มสักครู่นะฮะ โอเค ฟาร์มใหม่เลย ย่อ แล้วก็มาดู skill พังๆไปด้วยนะ เป็นอะไรที่เท่มากนะ นี่ไง แล้วก็ จับทุ่มได้ปะจับทุ่มย่อ บุ้มนะฮะ โคตรเท่นะฮะ อลังการงานสร้างนะฮะ แล้วก็ skill Z ยิง beam ออกไปเลย ย่อนะฮะ โคตรเท่นะ จับทุ่ม กระแทกลงไป แล้วก็ยิงต่อเลย <laughs> โคตรเท่นะ เดี๋ยวข่วนดีกว่า มัน ถ้าไม่ข่วนไม่น่าแบบเต็มสักทีนะวันเนี้ย โอเค อย่า ข่วนนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บ Fury Meter สักครู่ เราจะได้มาดูมังกรยุโรปกันแล้วนั่นเองนะฮะ อ้าวทำไม monster หายหมดเลย monster ไปไหน monster ผมไปไหนฮัลโหล monster ไม่เหลือสักตัว จบแล้ว monster spawn ไม่ทันเลยทีเดียวนะ มันรุนแรงเกินไปนั่นเองนะครับ อย่า นี่นะฮะข่วนนะฮะ แล้วก็ข่วนนะครับ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะไม่มีใครมาสนใจเราใช่ไหม ตอนนี้ค่าหัวตกเลย <laughs> โอเค Fury Meter เต็มสักทีเถอะ <laughs> เมื่อไหร่จะเต็มผมจะดูมังกรจีน เอ้ยมังกร ยุโรปนะฮะ โอเค มังกรฝั่งตะวันตกนะฮะ ไม่ใช่แค่ยุโรปนะ เป็นมังกรฝั่งตะวันตกนะ โอเค เอาทำไมตีไม่โดน นิดเดียวนะฮะ โอเคนะฮะในที่สุด มังกรของเราก็จะปรากฏกายแล้วนั่นเอง กดไปเลยแปลงร่าง โอ้โหอลังการบูมนะ มังกรมาแล้วนะฮะมังกรยุโรปนะฮะโคตรใหญ่เลยนะฮะดูดิตัวโคตรใหญ่นะมันบินได้ด้วยนะ มันบินโคตรเร็วเลยนะฮะเร็วกว่ามังกรจีนอีกมั้งเนี่ยผมว่า ก็ถ้ากดธรรมดานะครับดูดิกดตีธรรมดามันจะพ่นไฟนั่นเองนะ โคตรโกงนะฮะดูดิ อลังการจัดเลย นี่ พ่นไฟนะฮะโอเค แล้วก็ skill Z นะครับก็จะเป็นเหมือนกับมังกรจีนเลย บูมนะฮะอลังการเหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็ skill X นะครับจะเป็นการที่ทำการแบบข่วนไฟออกไปนะแบบกรงเล็บไฟขนาดใหญ่นั่นเองนะ แล้วก็มาดู skill C กันดีกว่านะครับ skill C ทำอะไร นี่นะครับ เป็นการปล่อยลูกแก้วขึ้นไปบนอากาศนั่นเองนะฮะลูกแก้วมังกรแล้วก็ทำการ โอ้โหอลังการมากนะฮะ ทำการระเบิดพื้นเลยนะ ซึ่งต่อมาก็ดู skill F นะครับทำอะไร ปึ๊บ โอเคนะครับ skill F ไม่รู้ว่าทำอะไรนะเป็นการพุ่งลงมาใส่พื้นนะ ถ้ากระแทกพื้นก็น่าจะแรงนะไหนดูหน่อยเอามาอีกรอบ บูมนะฮะโอ้โห อ๋อมันคือการจับคนนะครับแล้วก็ทำการกระแทกลงพื้นนั่นเองนะฮะ โอเคไหนลอง skill C ใหม่ดีกว่าผมเห็น skill C แล้วมันเท่จับใจจริงเลย โอ้โหโคตรอลังการนะฮะ skill C ดูดิ นี่มัน last boss จะชัดเลย แบบ monster ตายหมดเลยนะฮะ เรื่องฟาร์มนี่หายห่วงเลยทีเดียว พ่นไปเลยนี่ไง แรง อย่าบอกใครอีกรอบ last boss เคลียร์พื้นที่ โดนคนนี่ไม่ตายหมดเลยเหรอ <laughs> ถ้าจะขนาดนี้นะ อุ้ม Z ก็ไม่ธรรมดา X ก็ไม่ธรรมดานะแบบมังกร แบบตะวันตกนี่ก็ผมรู้สึกว่ามันโหดกว่ามังกรจีนอีกหรือเปล่าเนี่ย บูมนะ skill เนี่ยผมชอบมากเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลมังกร rework นะครับผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดว่าติดใจก็อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ช่องของคุณคอนเนอร์ลิก99ด้วยนะครับที่ให้ ID นี้มารีวิวนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย